รู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้
ดีใจอ่ะ
ดีใจนะ แล้วบ้านอยู่ตรงไหน
อยู่หมู่แปดตุงตะโกอ่ะ
อยู่หมู่แปดทุ่งตะโกได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ วันนี้ชื่ออะไรครับ
สมหวังครับ
ครับผมครับ
สองใบครับ
สองใบนะครับโอเค ขอบคุณครับ ความรู้สึกหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้นะคะ
อืมครับผม
ซื้อไปเดียว
กี่ใบฮะใบเดียวนะใบเดียวเลย อืมฮึ
ปีหน้าก็จะอุดหนุนใหม่ค่ะ
ได้ครับ
เป็นคนเป็นคนประจวบค่ะ แต่มาทำงานที่
อืม นั่นนะเอาเลย เข้าเลย เข้าไปเลย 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 โอเคนั่นนั่นแหละ
เรียบร้อยครับ